สวัสดีครับผม Pice Sniper นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอก จุดตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ ของพระแท้ทันยุคนะครับในจุดที่2นะ ผมจะเริ่มบอกเลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตบริเวณ ฐานพระนะครับ ทั้ง3ชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นล่างไปจนถึงชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนสุดนะครับ ทางด้านศิลปะเนี่ยเขานับฐาน เนี้ยฐานชั้นล่างเนี่ยเป็นฐานแรกนะครับติดกับพื้นนะครับ เป็นฐานแรกเนาะ1 2 3นะ บริเวณฐานเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามีลักษณะ ถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ยเผินๆเนี่ยก็มองเป็นฐานธรรมดานะครับแต่จริงๆแล้วพิมพ์ทรงเขาเนี่ย บริเวณฐานเนี่ยทั้ง3ชั้นเนี่ย มันเป็นคล้ายๆลายน้ำตกนะครับ เป็นคล้ายๆลายน้ำตก เป็นร่องเลยนะครับ สำหรับพระที่มีพิมพ์ลึกนะครับหรือว่าเป็นช่วงกดพิมพ์แรกๆนะครับ อย่างองค์ของผมเนี่ยเท่ากับว่าเป็นพิมพ์ที่ เป็นองค์ที่กดพิมพ์แรกๆนะมีความลึกมากนะครับแล้วพระก็อยู่ในกรุนะครับโดยที่ไม่ได้ถูก ใช้งานเลยนะครับเขาเลยมีความคมชัดลึกมาก นะครับ แล้วก็ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยที่พิมพ์เลยนะที่กดพิมพ์เลยนะถึงได้มีความลึกชัดขนาดนี้นะจนทำให้ผมเนี่ยมองเห็นนะครับ ว่าบริเวณเนี่ย ฐานทั้ง3ชั้นเนี่ย เขามีเหลี่ยมนะครับ มันเป็นคล้ายๆเหมือนฐานเหลี่ยม ถ้าผมนับนะ1 2 3น่าจะ6หรือ8เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ เหมือนเป็นฐาน6เหลี่ยมหรือ8เหลี่ยม8เหลี่ยมนะคิดว่าน่าจะเป็น8เหลี่ยมนะครับ แต่ที่ผมเห็นเลยเนี่ย ก็คือมันเป็นเหลี่ยมพระนะครับเป็นลักษณะของเอียงไปทางด้าน พระเนี่ยเอียงไปทางด้านซ้ายมือเรานะครับ พระเนี่ยเอียงมาทางด้านซ้ายมือเรานะครับมันเลยเกิดเป็นแรงเงาครับ เป็นเหลี่ยมที่ฐานพระฐานพระนี่เขามีเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับมีเหลี่ยมเท่าที่ผมเห็นนะตรงนี้นะ มี1 2 3นะครับ บริเวณนี้นะ เขาจะเรียงลงมาเลยมันเป็นเหลี่ยมฐานพระเลยนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เรามองดีๆสังเกตดีๆจะเหมือนเป็นเหมือนน้ำตกนะไหลลงมาเลยนะครับมันเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมฐานพระนะ ต้องมีนะครับ เพราะมันเป็นพุทธศิลป์นะครับของช่างที่เขาแกะสลักลงไปนะครับ ตามแบบพระประธานนะครับ สังเกตดีๆนะครับสำหรับพระที่ คมชัดลึกนะครับหรือ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับของผมนะครับ แต่องค์นี้ผมล้างไปแล้วนะครับ องค์นี้จะชัดมากเลยนะครับมององค์นี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เก็บนะครับแล้วดูนะครับความเป็นฝีมือของช่างเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเขาจะทำเป็นแรงเงาเลย ให้เรารู้เลยว่านี่คือการเอียงครับพระเนี่ยมีความเอียงนะครับไม่ใช่ตรงๆนะครับ พระเนี่ยท่านเอียงมาทางด้านซ้ายมือเรานะครับหันด้านมาทางด้านซ้ายมือเรา นะครับพอหันมาทางด้านซ้ายมือเราปุ๊บเนี่ยเขาเกิดเป็นแรงเงาครับ บริเวณฐานเนี่ยเขาเป็นแรงเงาเลย เขาตั้งใจแกะเลยนะครับให้เป็นแรงเงานะครับทั้งหมด3ชั้นนะ สำหรับพระแท้นะครับ จะต้องมีแรงเงาตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะชัดจะชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นแรงเงาเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะตรงปลายไม้ที่ผมชี้เนี่ยเห็นไหมฮะแรงเงาเห็นไหม1 2แล้วเขาไล่มาสวยงามมากนะครับ พระแท้ก็จะสวยงามมากนะครับแล้วเขาปานีตมากนะครับ เกิดเป็นชั้นเลยนะครับเป็นเหลี่ยมนะครับตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมฐานเห็นไหมผมเอียงพอผมเอียงน่าจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นเหลี่ยมชั้นเลย เนี่ยคล้ายๆน้ำตกเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมครับแล้วสวยงามมาก ถ้าเทียบกับองค์นี้แล้วจะชัดกว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผม นี่สององค์นี้นะครับ สององค์นี้ไหมฮะเห็นไหมฮะ องค์เนี้ย ผมล้างมาแล้ว องค์เนี้ยผมล้างมาแล้วนะครับเนี่ยผมล้างแล้วล้างด้วยน้ำร้อน100 กว่าองศานะครับ ผมจำเป็นที่ต้องพิสูจน์นะครับว่านี่คือพระแท้นะครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องเอาไปแช่ในน้ำเดือด100 กว่าองศาครับ คิดดูครับ100 กว่าองศานะครับน้ำร้อนยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะครับ เพราะความแกร่งนะครับของพระนะครับ แล้วดูฮะ เห็นไหมฮะองค์นี้จะชัดเจนมากเลยครับเห็นไหมครับสององค์นี้ฮะเห็นไหมฮะ เห็นน้ำตกไหมครับเห็นสายน้ำตกไหลไหมฮะ เนี่ยบางท่านอาจจะเรียกว่าสายน้ำตกไหลเห็นไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเหลี่ยมฐานของพระนะครับ แปดเหลี่ยมนะ พอเขาหันข้างปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นฐานเหลี่ยม ต้องมีทุกองค์นะครับสำหรับพระแท้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเห็นเหลี่ยมไหมครับ นี่มันเป็นเหลี่ยมของฐานพระนะครับในลักษณะที่เอียงมาทางด้านซ้ายมือเราเนาะ เพราะเขาแกะสลัก พระพุทธรูปเนี่ยเป็นลักษณะเอียงมาทางด้านซ้ายมือเรา โอเคนะครับ ในจุดที่2นะครับตำหนินะครับ จะต้องเป็นเหลี่ยมน้ำตกไหลอย่างนี้นะครับ บางคนเรียกน้ำตกไหลนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหลี่ยมของฐานพระนะครับโอเคนะครับ เห็นไหมฮะแล้วเนื้อพระสมเด็จระฆังมองง่ายครับ บางคนก็พยายามที่จะหลอกให้เราหลงจริงๆแล้วพระสมเด็จเนี่ยมองง่ายเนื้อง่ายครับเขาจะสะอาดตาเป็นสีเดียวกันหมดไม่สะดุดเลยนะครับถ้าสะดุดตาเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ดีแน่ครับเห็นไหมฮะ เขาจะเนียนละเอียดมองง่ายสะดุดตาไม่สะดุดตาเลยนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ นี่แหละครับนี่คือจุดตำหนิของพระแท้จุดที่สองครับเห็นไหมฮะ นี่น้ำร้อยกว่าองศานะครับน้ำร้อนยังไม่สามารถทำอะไรองค์นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่ฮะบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นไหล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 ลงมาอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นเหลี่ยมฐานพระนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหลี่ยมฐานพระนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับแรงเงานะครับ คนแกะเนี่ยเขาแรงตั้งใจแกะให้เป็นแรงเงาเลย ตั้งใจแกะให้เป็นแรงเงาเลย นี่อย่างแบบนี้นะครับ คนแกะเนี่ยเขาตั้งใจแกะให้เป็นแรงเงาอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมขยายขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะว่าเขามีเส้นสายประมาณไหนนะครับ นี่ เห็นชัดขึ้นไหมครับ เห็นชัดขึ้นไหมครับ เนี่ยฮะ เขาต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆน้ำตกไหลนะครับแต่มันเป็นเหลี่ยมของฐานพระนะครับ แล้วก็แรงเงา ทั้ง3แรงเงานะครับทั้ง3ชั้นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดตำหนิที่2นะครับ สำหรับพระแท้นะ ก็ สำหรับวันนี้ ผมเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ